มึงไม่ต้องมาเตือนกู กูจะเป็นจะตายก็เรื่องของกู ครอบครัวกู ไม่ใช่ครอบครัวมึง มึงอย่าเสือกให้มาก มึงอย่าดิ้นให้มาก มึงดิ้นไปก็เท่านั้นแหละ คนในบ้านกกอกนี่ ใครจะไม่รู้นิสัยสันดานกู เขารู้หมด เป็นอะไรมากไหมมึงเนี่ย มึงไม่อายเหรอเด็กๆนะ มึงมีหน้าจะมาสอนกูอีกเหรอ หืม มึงสอนตัวเองไหมว่าวันนี้ทำดีที่สุดหรือยัง โอ้ เวร เวรจริงๆ เวรจริงๆ สมองมึงนี่นะ เลอะเลือนเลอะเทอะกันใหญ่ นะ ชีวิตของกู ในครอบครัวกู มันจะเละเทะหรือมันไม่ดีก็เรื่องของกู กูยังไม่ไปวิจารณ์ครอบครัวมึงเลย เออ กูเคยไหม กูเคยเอาครอบครัวของมึงมาแฉไหม กูไม่เคย มีมึงนี่แหละเคยแล้วเนี่ย ว่าครอบครัวกูเนี่ย ว่ากูไม่ดีเนี่ย เออ ดีไม่ดีก็เรื่องของกู ไม่ใช่เรื่องของมึงไหม เออ ถูกต้องไหมคะ FC แหม เอาอยู่นั่นแหละ บอกว่าไม่อยากได้แสงกับกู ไม่อยากได้แสง นี่แหละคือการหาแสง มึงเข้าใจไว้ด้วย มึงอย่าปึก นี่แหละคือการหาแสงของมึง เดี๋ยวมันทนไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ออกมาตอบโต้ค่อย เนี่ย ยายจำลองคอยดู ใช่ กูนะทนไม่ได้ เพราะกูไม่อยากทน ถ้ากูอยากทน กูก็อยู่กับเขานานแล้ว เออ จำไว้ด้วย ใช้สมองมึงอะ อย่าปัญญาอ่อน อย่าติงตองให้มาก มึงไม่ต้องมาอ้าง ว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ญาติพี่น้องกูก็มีรถ ถ้าเขาจะให้กูตายอยู่ในบ้านให้เหม็นทั่วบ้านกกอก ก็ให้เขาทำไป มึงเดือดร้อนอะไรวะ เออ คนเรามันก็ดี เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ไข้ เออ คนไข้มันทุกคนแหละ ดิ้นตายไปหาหมอแม้แต่มึง มึงไม่ต้องมาพูดหรอกว่า เออ ตอนนี้มีคนติดตามเยอะแยะโน่นนี่นั่น เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ชาวบ้าน ใช่ ชาวบ้าน แต่กูไม่ได้เดือดร้อนให้มึงนี่ เออ กูเดือดร้อนไหม กูเคยวิ่งเต้นไปหามึงหรือเปล่า เวลากูไข้น่ะ ไอ้ควาย สมองมึงน่ะ คิดให้ถูก คิดให้ดีก่อนจะพูดอะไรนะ เดี๋ยวมึงก็บอกว่าให้เขาถอย เออ แล้วแต่เขา อันนั้นไม่บังคับ ก็แล้วแต่ ข้อยจะอยู่กับครอบครัวข้อย ข้อยไม่ได้อยู่ในครอบครัวมึง เข้าใจตรงกัน มึงก็ไม่ได้มาใช้ชีวิตในครอบครัวกู กูก็ไม่ได้ไปใช้ชีวิตในครอบครัวมึง มึงนักกบาลส่วนไหนไม่ทราบ
น้ำตาตกในเลย น้ำตาตกในเลย
มึงคงได้หรอกบุญคุณน่ะ มึงทำบุญไปแล้วมึงรื้อฟื้นน่ะ ขนาดเจ้าของเขา เขายังไม่ได้พูด แล้วมึงมาพูดทำไม มึงมาพูดเพื่อหาแสงเหมือนกันแหละ เนาะ พูดหาแสงเหมือนกันแหละ หรือว่าวางแผนกันไว้ หรือยังไง เอาเป็นคนๆ ไปน้อง อย่าดึงคนนั้นมา อย่าดึงคนนี้มาจ่อง ให้รับกรรมกับมึง มึงรับคนเดียว เออ เข้าใจไหม เขามีปัญหาอะไร พี่น้องมึงมีปัญหามาเลย บ้านกูมาถามเลย กูยินดีต้อนรับ แต่มึงไม่ต้องเชิญกูนะ กูไม่ไป นอกจากถนนน่ะ ถ้าถนนน่ะกูไป ถ้าในบ้านนะ ต่อให้มึงเอาขันห้ามา กูก็ไม่ไป เออ จำไว้ด้วย ฝากตรงนั้น ฝากตรงนี้ จำไว้นะ อย่าจะรอจำได้ว่าอย่างนั้น มึงนะจำใส่สมองมึงเลย ว่าคนอย่างกูนะไม่เคยนั่งรถมึง จะบอกให้ เออ ญาติพี่น้องกูก็มี ไม่ใช่แต่ว่ามีแต่ญาติพี่น้องมึง รถลามาสร้างน่ะ ไม่มีรถใครไป กูก็ไปกับรถผู้ใหญ่บ้าน เวลากูจะตายอ่ะ จำไว้ใส่สมองเลย มึงอย่ามาอ้าง ที่ผ่านมาก็ เออ ขอบคุณพี่สาวมึงอะ มึงไม่ต้องบอกให้เขาถอยหรอก เขาจะถอย เดี๋ยวเขาถอยเอง เขาใหญ่ เขามีความคิด มึงไม่ต้องมาชี้แนะชี้นำคนนู้นคนนี้ มึงไม่ต้องหาพวก กูยังไม่หาพวกเลย เออ มึงนี่ขี้กาก มึงยังไม่เลวนะ นิสัยมึงก็ไม่ดีด้วย เออ ทองหล่อค่ะ เขาไม่มีเล่นเลย เขาเบื่อ <laughs> อ๋อ จ้ะ ใช่ เขาก็เล่นของใหม่เนาะ ใช่ ของแกยังนู่นนะ เขาไม่เล่น เขาอยากเล่นค่อยเนี่ย เล่นก็เล่นมา เขาก็เล่นเหมือนกันแหละวะ ค่อยยิ่งไม่ยอมคนด้วย แล้ว FC ก็อย่ามาหาว่าค่อยไม่หยุดนะ เขาไม่หยุดเองนะ นะ เขาไม่หยุดเองนะ แหม มาพูดอยู่นั่นแหละ ไอ้ควาย พูดอยู่นั่นแหละ มึงดีคนเดียวนะ ในโลกเนี่ย มึงนี่ดีคนเดียวเลยเนาะ คนอื่นไม่ดีเลย กูนี่เสียหายหลายแสนนะเนี่ย เออ นะ เพราะคำพูดที่มาประกาศนี่นะ โอ้ย ไอ้เหี้ย บักห่ามึง สันดานชั่ว ชั่วยังไงก็ชั่วอย่างนั้น ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นิสัย ส่อแวว ไปด่าคนอื่นมันไม่ได้ยอดมันไม่ได้อะไรใช่ไหม มึงว่าแต่วันนี้มีคนเข้าไปอวยมึงมีแต่ FC เขาเอ้ามึงอยากไปห้ามเขามึงก็ไปดึงขาเขาฮะมึงไปดึงขา FC ฝ่ายตรงนี้ไว้สิว่าไม่ต้องมาเข้าช่องกูมึงดึงไว้ไหม มึงก็ดึงเขาไม่ไว้ไม่ได้แล้วมึงจะพูดหาประแสงอะไร พูดหาส้นตีนอะไร ฮะ มึงพูดทำไมมึงพร่ำทำไม แสดงว่ามึงนี่ไม่มีปัญญาที่จะไปหาแดกแล้วก็เลยมาหาแดกเกาะแก้งเกาะขาเกาะนอแตกกูอยู่เนี่ย นะปัญญาไม่มีไหนมึงบอกว่ามีปัญญามึงก็ไปหาด่าที่อื่นดีวะ ไอ้สัตว์ ค่อยไม่อยากจะจัดเด้เนี่ย พวกเจ้าก็ฮู้ว่านิสัยค่อยน่ะ นานกำลังมารอ <laughs> รอคนทั่วโลกไงเพื่อไทยค่ะโอ้ไอ้เฮีย เฮียยังไงก็ยังเฮียอย่างนั้นอยู่ปากดีมึงว่าแต่กูปากดีตอนนี้ไม่เป็นไร พูดกับเมืองนึงพูดเหมือนมึงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยเนาะไอ้สัตว์ พูดกับมึงนี่มึงนี่เป็นคนอะไรวะไม่เจ็บไม่ตายเป็นเนาะ เอ้า จริงๆ แหม พูดเหมือนกับมันนี่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย อีเฮียไอ้เฮีย พูดอยู่นั่นแหละพล่ามอยู่นั่นแหละ ตายแล้วหนูส่ง ในหนูส่งในไว้เด้อ <laughs> ยายเดี๋ยวมันสิมาเกาะ เกาะจริงๆว่ะเกาะแน่นเลยเกาะเหมือนปิงเลยมันน่ะเห็นไหมเขาไปแล้ว <laughs> เขาไปจากยายแล้วแต่มันยังไม่ไปอยู่เลยเห็นไหม ดูเอาเลยพี่น้องบ้านกกอกนี่สันดานมันแท้ๆสันดานชาติชั่วมันแท้ๆนิสัยค่ะ นิสัยมันน่ะธาตุแท้ของมันแหละนี่ธาตุแท้ของมันดูเอาเรื่องไม่มีก็หาใส่ อยากให้เขาอยากให้ยายนี่เสียหายค่ะ จริง อยากให้ยายนี่เสียหายอยากให้คนอื่นมองว่ายายเป็นคนไม่ดีโทษทีค่ะเขายังไงเขาก็ดูสันดานกูดีคนบ้านกกอกไม่เหมือนมึง มึงนะไม่ดูไม่รู้อะไรหาเหวอะไรเลยรู้แต่คนบางคนไปพูด คนบางคนไปพูดก็พูดให้ดีๆหน่อยนะอย่าใช้น้ำอย่าใช้เนื้ออย่าใช้น้ำเยอะเอาเนื้อให้บ้าง นะ ไม่ต้องบอกให้เขาถอยหรอกเขาจะถอยก็ถอยโลด เขาจะมาก็แล้วแต่เขาไม่มาก็แล้วแต่เขามีความคิดของเขามึงอย่าหาพวกสิวะถ้ามึงแน่น่ะ มึงไม่ต้องลากเอาคนนู้นลากเอาคนนี้ออกมาเว้าหรอก นะ มึงมาเว้าคนเดียวแบบกูนี่โดดๆเลย นะ โอ้ มาหาสอนคนนู้นมาหาสอนคนนี้ สอนตัวเองบ้างไหม สอนตัวเองบ้างไหมแต่ละวันน่ะ ไลฟ์สดขึ้นด่าคนน่ะมึงสอนตัวเองมั่ง ยายลอง มึงนะนิสัยแบบนี้มึงไปรับยาช่อง8เลยไป ไปรับยาช่อง8ได้แล้ว อยู่ <laughs> ไม่อยู่วันวันดึงคนนู้นดึงคนนี้ใช่มึงจะดึงมาหาประแสงมึงแน่จริง เสื้อผ้าไม่เกี่ยวมึงแน่จริงเนี่ย ไอ้เหี้ย ปิงมันกลัวยาเส้นยาไส้ <laughs> โอ้ยเนาะ ยายคุณยาย คุณยายดูให้จบคลิปสิว่าเขาพูดอะไร ยังไม่ต้องมาเตือนค่อยเตือนตัวเอง ค่อยดูแล้ว ค่อยเอาแต่จุดที่มันเป็นสำคัญค่อยไม่สนใจ ดูให้มันได้ยอดทำไม อย่างโง่ดิ เขาไม่ใช่เกาะคุณยาย มีอะไรให้เขาเกาะเขาแค่อธิบายไม่ต้องอธิบายคนเขารู้แล้ว ก็เกาะแล้วนี่มาพูดแล้วก็ได้ยอดนะเกาะไหมล่ะ ฮะถ้าพูดถึงยายนี่เขาได้ยอดคนเบิ่งนั่นคือหมายความเกาะเข้าใจ เขาไม่ได้มาเกาะอยู่ใกล้ๆแบบนี้ไม่ใช่เด็กค่ะไม่ต้องมาที่อธิบายหรอก มาอธิบายทำไมค่อยรู้ ว่าค่อยเป็นยังไงชีวิตค่อยน่ะอธิบายชีวิตตัวเองบ้างไหม ไม่ต้องมาอธิบายไม่ต้องมาเป็น อะไรอะพลเมืองดีหรอกไม่ต้องมาเป็นพลเมืองดีอธิบายให้ยายหรอกยายรู้ แต่รู้แน่ๆนะเวลากูตายกูไม่ได้ไปขึ้นรถมึงแน่นอน เพราะรถมึงไม่เคยให้ใครขึ้น เข้าใจ มีก็ออกมาสิมันต้องพูด3 ปีที่แล้วนะออกมา มันต้องพูดเลยพูดทำไมเสียเวลาเอาออกมาเลย ถูกไหมพี่น้องถูกไหม FC 3 ปีที่แล้วนะออกมาเลยออกมาแชร์เลยกูไม่ฟ้องหรอก กูไม่ฟ้องค่ะ นะ จะมาอะไรกูเพิ่งนอนตื่นไอ้นี่ก็ โอ้ เป็น 4-5 อาทิตย์แล้วกูไม่ได้แดกเบียร์แดกเหล้าแดกอะไร เพราะไม่สบาย จะเมามาเมาอะไร เออ โอ้ อันนี้ก็นิสัยไม่ดีนี่ FC นี่ก็นิสัยไม่ดีนะ ศึกษาก่อนค่อยพูด นะ โอ้ ไม่ต้องมาอธิบายดอก อธิบายทำไม มึงไม่ใช่นักวิเคราะห์วิจัยคน อธิบายตัวเองมั่งไหม ไม่ต้องมาเตือน เตือนตัวเองโลด เตือนตัวเองนะ เตือนนิสัยตัวเองนะ ว่ามันดีพอแล้วเหรอ ถึงไปเตือนคนอื่นนะ เออ เอาอย่างนี้ เออ มันถูกกันหรือเปล่า พี่น้องนะ ถูกกันหรือยัง แค่นั้น เตือนตัวเองเนี่ย เข้าใจหรือเปล่า อันนั้นมันก็เรื่องของเขาค่ะ ไม่ใช่เรื่องของค่อย FC มันบอกว่า FC ฝั่งทางนี้มาหายายเยอะ เอา มึงไม่ต้องการให้เขามาหายาย มึงก็ดึงขาเขาไว้สิ ไม่เห็นจะยากเลย เออ นะ ต้องการชัดเจนว่าอยู่ฝั่งไหน เอา กูจะอยู่ฝั่งไหน มันหนักส่วนไหน เพราะชีวิตของกูไม่ใช่ชีวิตของมึง ชาวบ้านเขาไม่มารับรู้ เพราะชาวบ้านเขาไม่ได้ทำยูทูบเหมือนมึง เข้าใจ เขาก็ยังรักกู เขาก็เคารพนับถือญาติพี่น้อง มีอยู่อีกคนเดียวก็ช่างเขาเถอะ ปล่อยผ่าน เดี๋ยวก็ดีกันพี่น้องกันนะ ไม่ดีก็ช่างเขา ให้เขาอยู่อย่างชั้นแหละ ข้อยก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะ อยู่ในบ้านนี่ก็ได้ มีอยู่สองสามคนนะที่เขาไม่ชอบขี้หน้าค่อย แต่ค่อยชอบขี้หน้าเขาอยู่ แค่นั้นคือจบนะคะ อย่ามามั่ว อย่ามามั่วค่ะ อย่ามามั่ว ไม่ต้องมาเตือนยาย เพราะยายไม่ใช่นักโทษ เตือนตัวเองไหม ถูกต้องไหม เตือนตัวเองนั่น ตัวเองทำดีหรือยังในครอบครัว เออ ครอบครัวมึงน่ะถูกกันหรือเปล่า เตือนตัวเอง กูไม่ใช่นักโทษ ไม่ต้องมาเตือนกู ไม่ต้องมาชี้แนะชี้นำกู กูรู้ อายุรุ่น อายุเท่าไหร่แล้ว 59 แล้วจะ 60 แล้ว เออ ใช่ไหม ไม่ต้องมาเตือน เตือนตัวเองนั่น เอาดีๆนะ เตือนตัวเองเลยเด้อ ไม่ต้องมาเตือนค่อย ไม่ต้องมาชี้แนะชี้นำค่อย ค่อยจะตกนรกขึ้นสวรรค์มันเรื่องของค่อย มันไม่ใช่เรื่องของมึง เรื่องของมึงก็ให้เอาชีวิตมึงให้รอดก่อน